สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสำบายดีกันสู่สุขคนพี่น้อง อ่ะเช้านี้ตื่นขึ้นมายายบลกินกาแฟกินหยังเรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนนี้นอนเดึกพี่น้อง เมื่อคืนนี้ยายบลนอนเดึก ย่างป่าเทิงคั่วปลาไว้ท่า อันตากเห็ดปลาช่อนแดดเดียวนะแม่พี่น้อง มันดีซัวสิแล้วมันก็เดึกแม่นบ่ล่ะ โอ้ยบ่ได้ไปเบิ่งฮอดหมอลำก่อนอันอภินันท์น้อยดาวเหนือได้มาเมื่อคืน เขาเจ้าจ้างมางานแจกข้าวบุญแจกข้าวอันนี้ยายบลสิเฮ็ดอีหยังวะติพี่น้อง อันนี้ยายบล จะเพาะ บัวนะคะจะเพาะไหลบัวหรือว่าหัวบัว เอาไว้ถ้ากิน ไหล แดงๆชมพู่แดงๆกรอบๆพนละพี่น้อง เฮ็ดจังไหนวะติอันนี้คือวิธีการที่ยายบลจะเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เดี๋ยวเขาจะแซ่ตัวนี้สักก้อนนะคะหลังจากที่ว่านี่ ยายบลไปเก็บมาแล้วก็มาล้างตากแดดไว้แล้ว บัดนี้ก่อนเขาจะเอาลงถังแม่นบ่ จังสมมติว่า FC สั่งยายบลไปแม่นบ่ สั่งไปแล้วเอาไปเฮ็ดจังไหน เอาออกจากถุงออกจากลังเลยเขาก็มาแช่น้ำสักก่อนนะคะแช่น้ำ ทำความสะอาดอีกรอบนึง เนี่ยถ้ามันแห้งอยู่นี่พี่น้องมันก็จะเป็นแบบ มันเบาแม่นบ่มันลอยขึ้น มันเบามันลอยขึ้นเขาก็เอามาแช่น้ำสักก่อนให้มันอมน้ำอมหยังแล้วมันก็จะอิ่มน้ำแล้วมันก็จะจมลงเขาก็ล้างออกแล้วเขาก็เอาใส่ถังภาชนะที่เราเตรียมมาไว้เด้อถังดำให้บนเอาถังดำถังดำตัวเก่านี่แหละพี่น้อง จะเอามาใส่ เพาะไว้แต่กิน เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ก่อนนะคะทำแบบนี้ก่อน หลายคนก็ถามมาเอาไปแล้วเฮ็ดจังไดล่ะยายสิเพาะจังไดจักมื้อจังไดกินเรามันอยู่ได้โดนบ่มันอยู่ได้โดนพี่น้องเนี่ยอยู่ได้เป็นปีเลยล่ะ อันใดมันเน่าอันใดมันหมดเนื้อข้างในแล้วมันก็จะลอยขึ้นมันก็จะแบบ เวาๆเบาๆลอยขึ้นเขาก็เก็บออกนะคะพี่น้องอันใดที่มันยังมีเนื้ออยู่นี่ อันใดมันยังมีเนื้อเนี่ยมันจะหนักๆเลยพี่น้อง เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ ขาวๆข้างใน เนื้อข้างนอกมันแห้งแต่ว่าข้างในมันก็ยังมีตัวเนื้อนุ่มๆแข็งๆอหย่างก็อัน เดี๋ยวบนก็ว่านุ่มๆแข็งๆก็ได้ อันนี้อันเนื้อที่จะ ออกนอกมาแม่ก็คือมันคืออย่างนี้แหละพี่น้อง โอ้ยกล่องยี่บนคือเป็นจังซั่น ถามมาใส่ถังซ้ำนี่ใส่หลายปานใดใส่5 โลแห่งดีพี่น้อง จัก5 โล 10 โลบนแห่งตั้งแต่ สิขึ้นแบบสางล้างเลยล่ะเอาละซ้ำนี่เนาะครึ่ง กระมังนี่ก็สิประมาณ5 โล 6 โลแล้วล่ะ ก็จะล้าง ล้างแล้วก็จะแช่ไว้ที่มันพี่น้อง มันก็จะจมลงตัว ถือน้ำแล้วมันก็จะจมลง เพราะว่าตอนเย็บบนล่างเย็บบนเบิ่งดีแล้วล่ะว่า อันใด มันเน่าอันใดมันเบาบ่เบาเนาะ สิไปเอามาอีกอยู่พี่น้องผู้ใดต้องการก็สั่งได้เด้อ สั่งได้นะคะเอาไปเพาะกินไหลแดงๆมันนะพี่น้อง เนี่ยมันก็จมลงเห็นบ่พี่น้องมันจมลง หนักอึ้งตึง มันพร้อมที่จะออกนอเลยเด้ มันพร้อมที่จะออกนอนี่ตุปุติปิจังสี่พี่น้องนี่ตุปุติปิจังสี่แล้วมันออก ประมาณ15 ถึง 20 วันนี่เขาก็เปิดเก็บกินได้แล้ว เขาก็ทายน้ำเปลี่ยนน้ำให้มัน เปลี่ยนน้ำให้มันล่ะ ปิดฝาไว้ อย่าให้มันโดนแสงอย่าให้มันโดนแสงพี่น้องเอาไว้กลางแจ้งหรือในห่มหรือในใสก็ได้อยู่คอนโดเขาก็สามารถ เพาะกินได้นะคะเพาะกินไหลได้ สามารถเพาะกินได้แต่ว่า อันเขาอย่าให้มันถือแสงสว่างนะแม่พี่น้องปิดไว้มีฝามีถังมีหยังนั่นสิ นี่ยายบลเดี๋ยวยายบลจะเอาพลาสติกสีดำมาคลุมแล้วก็เอาฝามันปิดไว้ เอาพลาสติกดำคลุมแล้วก็ฝามันปิดไว้ ก็บ่ต้องมาเปิดมาสนใจอีหยังมันล่ะพี่น้องบัดนี้เอาไว้ทิ้งไว้จังซี่ล่ะ ทิ้งไว้จนกว่าว่ามัน สิงอกพุ่นล่ะประมาณ15 ถึง 20 วันพี่น้อง ยายบลจะล้างประมาณซ้ำนี่ล่ะบ่ล้างหลายดอกผู้ลางคนก็ล้างอู้เขาเจ้าล้างจนสะอาดบ่มีฝุ่นมีฝอยพุ่นเด้อเห็นบ่อันนี้มันมีตะกอนขึ้นมานี่เวลาเฮาเก็บกินเนี่ย เวลาเฮาเก็บมันก็สิบ่สะอาดปานใดแต่เฮาก็สิกินเฮาก็ล้างเอาละ บางคนล้างจนสะอาดเกลี้ยงค่อนร่อนดีนะคะดีเลยล่ะ เวลาอัน หัวเวลาไหลบัวมันเกิดมามันก็สิ สะอาดมันก็สิแดงสดใสบ่มีฝุ่นบ่มีฝอยบ่มีขี้ฝุ่นขี้ฝอยจับนะพี่น้อง อันนี้วิธีการเพาะหัวบัวนะพี่น้อง เอ๊ะปุ่นจะไปเอามาอีกอยู่ดอกผู้ใดต้องการกะ สั่งได้โลละ50 บาทพี่น้อง โลละ50 บาท2 โลขาส่งก็50 บาท ถ้า4 โลขึ้นไปก็80 บาท หรือจ่ายตามความเป็นจริง หั่นล่ะ เฮ็ดหยังสู้ตากินน่ะ ฮะ
ใส่แล้ว ว่า
บ่ทันได้แกะอันบีออกเด้
ถ้วยผมแกะแล้ว
ช่วงนี้น้ำคลองชลประทานน้ำคลองน้ำห้วยมันลดแล้วพี่น้อง น้ำลดแล้วมันก็เอาได้ จักน้อยนี่ฝนฟ้าใหม่มานี่ก็ เอาบ่ได้เด้แบบนี้พี่น้องแล้วน้ำแห้งนี่ก็เอาบ่ได้เด้ น้ำแห้งนี่ก็เอาบ่ได้เพราะว่ามันอยู่ในตมเพราะน้ำแห้งแล้วมันก็จะเป็นดินแข็ง พวกต้นพวกสายพวกอันใบอิหยังมันก็จะตายไปน้ำแม่นบ่ล่ะเราบัดนี้ก็พุ่นแล้ว น้ำมาฝนมาพุ่นแล้วเขาจังสิแท่งหนายแท่งนอแท่งใบขึ้นมาใหม่ยังสีนะพี่น้อง มันเป็น ผักธรรมชาติผักพื้นบ้านภูมิปัญญาของพื้นบ้านพี่น้อง นี่เป็นจังสี่เด้บัดนี้ เอาแล้วซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่อ่ะนี่บนก็สิเอาน้ำใส่บัดนี้พี่น้อง น้ำใส่ก็สิมัดไว้เด้บัดนี้มัดสายยางมัดพลาสติกมัดถุงพลาสติกมามัดไว้ เอาน้ำประปาน้ำหยังก็ได้พี่น้องบ่จำเป็นจะต้องว่า เป็นน้ำอันนี้ได้เบิดนะคะพี่น้องน้ำประปาเฮา อยู่คอนดอกคอนโดอยาก เพาะกินเอาไว้ในห้องน้ำเอาไว้บันไดก็ได้ที่เฮามันบ่เกะกะเฮาอ่ะพี่น้อง บัดนี้เว้าเรื่องว่าถังนี่นะ ถังยาวเท่าใด สายมันก็แฮงแต่ยาวพี่น้อง แต่มันก็จะใช้เวลาโดนแน่นะคะ ถ้าสายยาวมันก็สิใช้เวลาโดนแน่เพราะว่ากว่ามันจะพ่นน้ำขึ้นมาแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าถ้ามันพ่นขึ้นมาแล้วมันก็คุ้ม คือมันก็คุ้ม เนี่ยก่อนยายบนสิไปสวีเดนก็สิได้กินอยู่ดอก2 รอบ 3 รอบพุ่นละ สิได้กินกับป่นกับตำบักหุ่งอยู่หลายรอบอยู่พี่น้อง เมื่อนั้นก็เอาปลาอยู่นี่เด้อไปปล่อยให้ FC ที่เพิ่นบอกว่าอยากเอาปลาปล่อยก็เหลืออยู่ประมาณบ่ถึง5 โลดอกมั้งนี่พี่น้อง สิเบิดแล้วยายบนคิดว่าถ้าเบิดแล้วยายบนจะดัดแปลงบ่อตรงนี้เป็นบ่อปลูกผักอันนั้นไหม ผักสะระแหน่หรือว่าผักอัน สลัดไหมพี่น้องเอาโฟมลอยเอา กองโฟม มาลงแล้วก็ เจาะลอยใส่ในน้ำเนี่ยไว้ในน้ำนี่ล่ะ ดีก็ทิ้งไว้ซื่อๆหลายบ่อเด้แต่ว่าบ่อหมู่นี่มัน บ่อข้างไปนี่มันซึมแล้วถ้าเฮาจะเฮ็ดหยังเฮาจะต้องฉาบไม้ยาไม้ เหลืออยู่บ่อเนี่ยล่ะบ่อนี่กับ บ่อหอยนี่แหละแต่บ่อหอยก็เอาใส่หลายบ่ได้พี่น้อง ข้างเทิงมันซึมแล้วมันผุก่อนแล้วมันโดนหลายปี5-6 ปีแล้ว มันต้องมีการซ่อมแซมอะนะพี่น้อง นั่นล่ะ เห็นบ่ขี้ฝุ่นขี้ฝอย ขี้ฝุ่นขี้ฝอยที่เขาล้างออกถ้าเขาล้างดีๆมันก็จะบ่มีฝุ่นมีหยังนะพี่น้อง เวลาสายมันเกิดขึ้นมายาวๆมันก็จะงามสะอาดสะอ้าน แล้วก็มาล้างมาหยังออกแต่ถ้าเขาล้างบ่ดีนะรุ่นแรกๆมันจะมีกลิ่นโคลนแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องกลิ่นขี้ตมแน่จักหน่อยอยู่ แต่ว่าคันเฮาได้เก็บฮอด 2-3 รอบไปแล้วนี่ บ่มีกลิ่นนะคะไม่มีกลิ่นเลย มันสิเบิดกินโคลนกินตมกินหยังจั่งซี้นะ อยู่ได้เป็นปีๆอ่ะพี่น้องสามารถมาเก็บกินได้อยู่ได้ตลอดโดน ยายบลจะใส่น้ำจะเหลือไว้ประมาณ เดี๋ยวใส่อีกจังน้อยก็พอ ให้ใบมันพ่นเหนือน้ำขึ้นมาจักหน่อย อันไหนมันบ่จมเขาก็ออก เนื้อมันหน่อยเนื้อมันหน่อยมันอาจจะเบาแต่ถ้าเอาแช่น้ำนะเขาจะรู้เลยว่าอันใด น้ำอันใดเนื้อเต็มบ่เนื้อเต็มเนาะ เอาละพี่น้องบัดนี้ นี่เดี๋ยวยายบลจะเอาพลาสติกมาคลุมแล้วก็เอา ฝาปิดก็คือเป็นการเสร็จพิธีนะคะพี่น้อง เหลือเด้อพี่น้องเหลือหลายอยู่ ในตะกร้าก็มีนะคะผู้ใดอยากได้ก็สนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ พาชมของสวยๆงามๆก่อนพี่น้อง อันนั้นเรียบร้อยแล้ว ถังบัวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปสิพาเบิ่งดอกไม้งามๆ ตื่นเช้ามาก็ได้เบิ่งดอกไม้สวยๆงามๆเขาหัวเขาสวนจังละพี่น้อง ขิวแล้วอ๊อบเอ้ยไปเฮ็ดอีหยังไว้เนาะ เฮ็ดแนวกินไว้เลียนใส่เลียนขวา ปล่อยให้ไหม้ละลูกก็ได้ บนว่าจะ เอาดินเอาต้นไม้เอาต้นบักม่วงบักพร้าวมาลงไม้อีกพี่น้อง ใกล้สิลอยล้อใกล้สิเบิดแล้ว อันนี้ได้มาใหม่พี่น้องได้มาใหม่นี่ดอกอันนี้เป็นดอกไม้ อัน ไม้ประดับเนาะไม้ประดับไม้มงคล โปยทรงโปยเซียน ดูสีผสมนี่งามนะพี่น้องสีนี่สวยมากๆเลย นี่บนกำลังจะขยายพันธุ์เขา กำลังจะขยายพันธุ์ งาม อันนี้อันไอ้ วงหวานงวงสร้างเขาออกดอกพี่น้อง หวานงวงสร้างออกดอก อันนี้ก็ ที่ซื้อมาน่ะพี่น้องตายจนสิเบิดเด้ ตายจนสิเบิดบัดนี้ มันฟื้นขึ้นอีก มาฟื้นขึ้นอีกก็เลยเพาะได้ขึ้นมา เหลือสีแดงกับสีโอรสสีเหลือง ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเลยพี่น้องนี่หรือต้นฤาษีผสมยายบลกำลังสิขยายพันธุ์ออกพี่น้อง กำลังงาม อันนี้ก็ชวนชมเขาก็กำลังสิปักชำกำลังสิขยายพันธุ์อันนี้สวยมากเลยพี่น้องยังงามเลย นี่สีชมพู นี่สีชมพู ก็บ่รู้ว่าผลงานของเขาจะเป็นแบบใดสิติดให้บ่โน่นนี่นั่นนะคะ ก็เดี๋ยวรอเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ ขยายพันธุ์ออกพี่น้อง พงบักพร้าว เสามากันนี่แหละ ถ้าอยู่บนบ่ว่างกะลูกก็หดน้ำหดในให้ ต้องให้น้ำให้หยังเขามื้อละรอบ วันละรอบ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับนี่แหละ ไม่ยังละซานเอ้ย มื้อนี้พ่อใหญ่โมกสิมาสูบสางติ นายยายแหล่ งามบ่อ้วนอันหลายบ่ บักม่วงพี่น้องพร้อมที่จะ ปลูกพร้อมที่จะลงหลุม อันนี้เย็บบนเอาเบี้ยบักเขียเผาหน่วยใหญ่ๆอ่ะพี่น้องที่2 หน่วยโลอ่ะ นี่เอามาเพาะไว้กำลังเกิด เมื่อกี้นี่ขยับถังออกจากนี่เดี๋ยวจะหาอีหยังมาลงมาวางอีกพี่น้อง เอาถังดำออก ถังดำเมื่อกี้นี่แหละอันนี้เป็นต้นทุเรียนล่ะพี่น้อง ต้นทุเรียนเป็นแบบ อัน สีดา จิมจู มะขามเทศโนนไทยเพชรโนนไทยพี่น้อง เป็นดอก แล้วพุทราสามรส เป็นหน่วยบักอาเปามาเก็บกิน ต้นบักทุเรียนต้นบัก มี่ต้นสักทอง นี่แหละทั้งนี้มันเป็นไม้เกษตรพี่น้องพูนตามนี่ตามสายนี่ไปพูนไม้เกษตรจนออกทางหอกนั่นพูนละ ทั้งเทิงนี่ก็เป็นกล้วยไม้เป็น ไม้ฟอกอากาศแล้วทรงฤาษี สั่นทั้งนี้ก็เป็น ไม้ฟอกอากาศไม้มงคลไม้ประดับไม้สวยงามล่ะพี่น้องฟังทั้ง สับปะรดสีสวยๆงามๆ โกนิมา โกนิมาเขาก็มีหลายสายพันธุ์มีหลายสีหลายพันธุ์คือกัน เนาะ สมบัติสยามงามงามตัวนี้ สีเขาสวยมากเลย ซูเปอร์เลด หลายนั่นอันเป็นดอกไม่ได้ตัดดอกมันออกพี่น้อง อยู่กับจังซี่ละพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสวน ต้นไม้ พาชมดอกพี่น้องเอ้ยสวยๆงามๆ